ที่นี่ร้อนมากแต่ที่ไหนไม่บอก ขอบคุณที่กดใจให้หนูนะ ไปกดใจคลิปหนูด้วย โอ้ยแรงอ่ะแม่ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะ วันนี้เราจะมา อุ้ยมาแรง วันนี้เราจะมา ขายแมว อุ้ยหน้าตาแบบ อุ้ยทำไมคนขึ้นเยอะอ่ะ คือถ้าใครออกนะหนูแบบ คือถ้าใครเข้ามาใช่ไหม หนูขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน <laughs> ฝนตกกันไหมเนี่ย ขอบคุณที่ติดตามหนูนะ เฮ้ย ขอบคุณที่ติดตามนะ อยากรวย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พี่บรรทมเหล่าน้อย คือหนูอาจจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังด้วย สวัสดีค่ะ ทำไมขายแมวทิ้งดูดี แมวน่ารักไหมสวัสดีจ้ะ ล้อเล่นหนูพูดเล่น หนูไม่ขายหรอกหนูรัก หนูรัก หนูไม่ขาย หนูล้อเล่น หนูพูดประชดเฉยๆ หนูพูดประชดเพราะมันดื้อเฉยๆ คือหนูอยากจะบอก คือถ้าพี่ๆเห็นแบบเนี้ย พี่ๆคิดว่าเป็น ไฟลงมาหาแม่หน่อย มาหาแม่เร็ว พี่ๆคิดว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียค่ะ พี่ๆคิดว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย เฮ้ยคนหลดแล้วเนี่ย แรงนะ ถูกแบบนี้แหละ สวัสดีนะคะพี่พี่ กดใจให้หนูสิ คือถ้าใครอยากรวยก็กดใจนะ พี่อีกนิดนึงมันจะถึงพันแล้วอะคือทำให้หนูแบบได้ถึงฝันใฝ่ ฝัน ใฝ่ฝัน ได้ไหม ให้มันได้ถึงฝั่งใฝ่ ฝังใฝ่ใฝ่ฝันน่ะ หุยผมมันยาวเกินไปจริงด้วยคือจะไปตัดจริงๆแล้วนะ ขอบคุณนะคะที่กดใจถึง1,000น่ะ แต่ก็ไม่มีใครอยู่ทุกคนเข้าใจแหละว่ารักเรามันเก่าแล้ว รักเรามันน่าเบื่อ เข้าใจ คือพี่ไม่พิมพ์ไง คือถ้าพี่พิมพ์มาก็ชวนคุยสนั่นอะ คือถ้าพี่พิมพ์นะก็ชวนคุยสนั่นเลยล่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะ สวยจริงๆขอบคุณค่ะพี่บรรทมเหล่าน้อยโอ้ย โอ้ย ขอบคุณที่ติดตามนะ ธนากร <laughs> ถ้าอ่านออกก็จะอ่านทุกคนพูดจริง อุ้ยวันนี้แบบอยาก เปลี่ยนฟิลเตอร์อุ้ยร้อนอ่ะ น่ารักสะบัดมากขอบคุณค่ะ อุ้ยวันนี้รู้สึกอ้วนๆอ่ะ วันนี้รู้สึกอ้วนๆอ่ะ อ้วนอ้วน หลงเลยขอบคุณค่ะหุยพี่หลงอะไรเล่าหลงความอ้วนเหรอ ขอบคุณค่ะพี่เบนซ์ ความน่ารัก เอาดีๆ เอาดีๆอย่ามาแกล้งกันนะ วันนี้รู้สึกหน้าโทรมอะ พี่เบน ชานาลง29ขอบคุณนะคะที่ส่งหัวใจให้หนูนะ ขอให้ถูกหวยวันที่1 มีนา สาธุนะสาธุนะ จะหลับอะคือหนูกินอิ่มแล้วมันจะหลับอะแต่คือมันเหงาอะ คือมันไม่มีอะไรทำอะ กินข้าวยังครับ กินแล้วครับ กินแล้วนะกินแซ่บด้วย รู้สึกว่าอ้วนๆอะ หรือจะต้องอยู่ทาง อุ๊ยรู้สึกตัวเองอ้วนอะ จะลดน้ำหนักแล้ว โอ้ยคนดูหายไปหมดเลยรักกันจริงไหมเนี่ย เหมือนไม่ค่อยรักกันอะ เหมือนบ่นอยู่คนเดียวอะ แรงว่ะ เฮ้ยหน้าตาดูเปลี่ยนไปอะแรงอ่ะแม่ เฮ้ย ทำไมมันดูแดงๆอ่ะ เพราะว่าอันนี้ไง เห็นไหมล่ะ สวัสดีนะคะวันนี้เราจะมาขาย วันนี้เราจะมาขายแมวกันนะ ฟาโล ช่วยทำมาหากินหน่อย วันนี้เราจะมาขายแมวกันนะ แมวตัวนี้นะคะชื่อว่า กะปิ <laughs> ไอ้ฮัลโหลมา แมวตัวนี้ชื่อกะปินะคะหนูจะขายมันในราคา20 บาท ใครอยากได้นะคะ CF มาเลยนะ ไปส่งถึงที่นะ อุ๊ย ทำดีๆ ทำดีๆแหละ